โอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูแนวทางการเข้าโหมด EDL Xiaomi แบบไม่ต้องแกะเครื่องไม่ต้องแกะฝาหลังเพื่อทำ EDL นะครับ เราจะเข้าผ่าน Fastboot นะครับตัวนี้โดยใช้คำสั่งในการยิงจาก Fastboot สลับไป EDL นะครับ ตัวนี้เป็น Xiaomi นะครับ ปิดเครื่องลงให้สนิทเลยครับ การเข้า EDL ตัวนี้จะมีผลกับ CPU Snap เท่านั้นนะครับ MTK จะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับผม โอเค เราก็ไปต่อกันที่จอคอมเลยครับสำหรับท่านที่ขี้เกียจแกะเครื่องทำ EDL นะครับ หรืออาจจะมีโจทย์ว่าอาจจะอยาก flash ROM แบบไม่ต้องแกะเครื่องนะครับ แต่ในโหมด flash ROM ของ Xiaomi บางรุ่นจำเป็นต้องแฟลชใน EDL นะครับ ก็ประมาณนี้ <coughs> ก็จะใช้ fastboot ในการสลับเข้า EDL นะครับ เราก็เปิด Minimal ADB ขึ้นมาครับ แล้วก็กดปุ่มลดเสียงนะครับ กับปุ่มเปิดเครื่องเพื่อเข้าโหมด fastboot ที่ตัวเครื่องก่อนครับพอขึ้นหน้าตุ๊กตานะครับ ปล่อยมือออก ทีนี้ครับต่อสายเข้าไป ต่อสายเข้าไปนะครับ เปิดหน้า Device Manager ขึ้นมาด้วยครับ เพื่อดูพอร์ตนะครับ ว่าตอนนี้มันยังอยู่ที่ Android Phone นะครับ เป็นพอร์ต ADB นะครับ ตัวนี้อ๋อกล้องไม่โฟกัสพอดีเลยช่วงนี้ เป็นพอร์ต ADB นะครับ ตัวนี้ แล้วตัวเครื่องจะอยู่ที่เมนูนี้ ให้เราใช้คำสั่งนี้นะครับ fastboot ผมพิมพ์มือเดียวไม่ค่อย FST BOT fastboot device นะครับ เช็ค device ก่อนก็ได้ว่าตัวเครื่องเจอหรือยังนะครับ ตัวเครื่องเจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ หลังจากเราใช้คำสั่งนี้นะครับ fastboot OEM EDL นะครับ พอใช้คำสั่งนี้นะครับ ในการสลับจากโหมด fastboot หน้านี้ไปสู่ EDL นะครับ พอเราคลิก Enter ปุ๊บ ตัวมือถือจะดับนะครับ ตัวเครื่องจะสลับไป EDL ที่ตรงนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นแนวทางนะครับ เราก็สามารถนำไป flash ROM อะไรต่างๆ เลยก็ได้นะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นโจทย์ที่ว่าอาจจะ unlock BL แล้วอยากจะแฟลชแบบไม่ต้องแกะเครื่องนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ในการสลับไปได้นะครับ หรือใครแบบชินในการแกะเครื่องก็ได้นะ แต่ว่าบางทีการแกะเครื่องมันก็จะมีผลต่อรูปแบบการรับประกันนะครับ เพราะวอยมันจะฉีก เป็นคำสั่งนี้นะครับ เป็นคำสั่งง่ายๆ fastboot device เช็ค device ก่อนว่าตัวเครื่องเจอไหมครับกล้องไม่โฟกัส โอเค เดี๋ยวผมรอกล้องโฟกัสก่อน โอเค เป็นคำสั่งง่ายๆนะครับคำสั่งแรกเป็น fastboot device คำสั่งที่ 2 เป็น fastboot OEM EDL แค่นั้นเองนะครับ มันก็ขึ้นว่าโอเคแล้วนะครับ flashing เรียบร้อยสลับไป EDL ประมาณนี้ครับ แนวทาง ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบนะครับผม เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่วิดีโอหน้าครับ แต่ถ้าเครื่องค้าง EDL อยู่นะมันจะเปิดไม่ติดนะ เดี๋ยวให้อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้กดเปิดยังไงก็ไม่ติดนะครับ เพราะตัวเครื่องยัง sleep อยู่ใน EDL อยู่นะครับ ตอนนี้กดปุ่มเปิดเครื่องไม่ขึ้นแล้วนะครับ เผื่อใครเผลอไปทำนะครับ แล้วไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงนะครับ ในกรณีที่เราดึงสายออกมาแล้วเครื่องก็ยังไม่ติด ให้เรากด 3 ปุ่มแช่ไว้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสายที่เขาจะมาทำประมาณนี้ได้ครับ เขาต้องมีปลายทางอยู่แล้วว่าเขาจะ flash ROM นะครับ ก็เขาน่าจะ flash ROM flash อะไรไป มันก็จะเป็น auto reboot หลังจาก flash ROM เสร็จตัวเครื่องก็จะขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเรา flash ROM ไม่เสร็จหรือว่าเผลอดึงสายออกมาประมาณเครื่องนี้ครับ เครื่องก็จะเปิดไม่ติด เพราะมันค้างอยู่ใน EDL ให้เรากด 3 ปุ่มแช่ไว้นะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ แช่ไว้เลยประมาณ 30 วินาทีนะครับ หรือจนกว่าตัวเครื่องจะขึ้นนะครับ ในวิธีนี้ใช้ในกรณีที่มันเป็นกับ EDL เท่านั้นนะครับ มันถึงจะขึ้น หรือขึ้นแล้วครับ พอขึ้นแล้วปล่อยมือนะครับ โอเค คลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปหน้าครับ เป็นแนวทางง่ายๆสั้นๆ ในการสลับจาก fastboot ไป EDL นะครับ